一朝功成名就再逍遥，书生意气趁年少。
อยู่ตรงนั้นน่ะ
เออ แบบนี้ต้องเปลี่ยนแผน
เจ้าทำอะไร
คุณชายศัตรูมีแผนรุกพวกเราก็มีแผนรับแผนนี้ชื่อว่าแผนเรียกร้องความสงสาร
ไม่ใช่
นี่ ท่านรอก่อนนะเดี๋ยวข้าไปเอารถเข็นให้
กลับมาก่อน ห้ามไปนะ เรื่องแกล้งป่วยเพื่อเรียกความเห็นใจแบบนี้ข้าไม่ทำหรอก
แต่ว่า
ทำไมถึงได้เป็นหนักขนาดนี้หมอว่ายังไงบ้าง
อ๋อ คือคุณชายของข้าเป็นเพราะกระวนกระวายใจ ติดเชื้อไข้หวัดได้รับลมภายนอกจึงทำให้ป่วยขอรับ
ถ้าเป็นหนักขนาดนี้ก็ลงเขาไปพักฟื้นร่างกายพักฟื้นดีๆสภาพบนเขานี้ไม่ค่อยดีนักข้าจะส่งเจ้าลงไปนะ
อาฉี
ฮะ
เจ้ายอมลงเขากับข้าไหม
ข้าจะลงเขากับเจ้าแล้วค่อยขึ้นมาใหม่ เป็นไรอีก
หมอบอกแล้วว่า
ฮะ
โรคของข้าต้องพักผ่อน ขึ้นเขาลงเขาแบบนี้ทรมานร่างกาย จะทำให้โรคของข้าไม่หาย
อ๋อใช่ขอรับใช่ขอรับแม่นางเหลียนเพียนต้องรบกวนเจ้าพาข้าลงไปลงครัวแม่นางเหลียนเพียนแล้ว
อ๋อ เย็นเย็น
ฮะ
รู้ไหมว่าซางฉีอยู่ไหน
ข้าเห็นนางกับเหรียญเพียรพากันไปหาโจหวนหยวนแล้ว
จูหวนยวนเหรอ
อ๋อ
ไปสือ เอามาดิ ทรมานอยู่ในถ้ำหนึ่งคืนพักผ่อนไม่เพียงพอยังอุตส่าห์ถอมานั่งเฝ้าผู้ชายอีก ได้เห็นเจ้าแสดงความรักแบบนี้ทำให้ข้ารู้สึกสดใส และหัวใจพองโต
คุณชายท่านอย่าลืมว่าท่านก็บาดเจ็บอยู่นะอย่าแอคอาร์ตให้เยอะแสดงความบาดเจ็บออกมา
ซือเย่ ท่านยังไม่หายดีเลยนะอย่าเดินไปมาเลย ข้าไม่เป็นไร ไม่ลำบากท่านแล้ว มีอาฉีอยู่ที่นี่นางดูแลข้าได้ จริงสิอาฉี อยู่ดีๆรู้สึกว่าปากขมขึ้นมาอยากดื่มน้ำหวานแล้ว
น้ำหวานเหรอ ได้จะรอนะข้าจะไปทำให้เจ้าตอนนี้เลยซือเย่ ท่านกลับไปพักผ่อนดีๆเถอะข้าไปทำน้ำหวานก่อนนะ
ไม่เป็นไรไปเถอะข้าดูแลเขาเอง อาฉีไปแล้วอาการออซอกของเจ้าก็ทุเลาขึ้นเยอะ
ถ้าเทียบกับซือเย่แล้วก็พอๆกัน ตอนแรกคิดว่าซือเย่คงไม่แกล้งป่วยเพื่อขอความเห็นใจหรอก ดูแล้วก็แค่นั้น
ข้าแค่รู้สึกเมื่อยก็เลยหาที่พักแขนไม่ได้บอกว่าบาดเจ็บนี่
ซือเย่ก็คือซือเย่เรื่องสร้างภาพแต่งเรื่องลูกศิษย์ก็สู้ไม่ไหว
จัวหวนหยวน เวลาที่ซางฉีอยู่บนเขาล้ำค่าอย่างมาก เขาบอกว่านางจะสามารถเรียนได้จริงๆ ได้เรียนฝีมือการต่อสู้ป้องกันตัวเองหากว่าเจ้าได้รับการบาดเจ็บและป่วยลงเขาไม่ได้ ข้าจะช่วยดูแลเจ้าเอง
ซือเย่ท่านพยายามอย่างเต็มที่ขนาดนี้ ถ้าข่าวลือ